ใช่ไหม แต่ต้องไปรับอาจารย์ดู
กี่โมงแล้วนี่
กี่โมงแล้วนี่ ล้างเสร็จพอดี ใช่ไหม ที่โมงนึงอะ ที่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 ล้างยาวเลย
ครับ สวัสดีครับ ก็มาอยู่ชายบ้านนานะครับ
ถ้าผมจะขัดลองขัดสองคนผมล้าง
เออก็ ไม่รู้ไปไหนกันหมดนะครับ ก็มาก็เห็นเหลาล้าง Super Great นะครับ รู้ทีมงานขับ รถตู้ออกไปไหนครับ มาก็มาดูความขยันของเหลาเหมือนเดิม ไม่มีใครอยู่เหลาก็ล้างรถสิครับ อ่า
เออความปลอดภัย พี่ดูโจรน่ะถามดูโจรขนาดที่ เดี๋ยว
ถ้าถ้ามันเข้าทางนั้นนะ
เออ วันนี้ที่แค่แตกเลย
วันวันนี้ช่างทำปุ้งกีของ เจ้าวาเลนไทน์นะครับ เมาเมาใช่ไหม
ไม่รู้มันจะไปอยู่
<laughs> ถามเหลาเหลาบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน เหลาอยู่คนเดียวก็ล้างรถนะครับ ล้างรถไป ขยันจริงๆเหลานี่ โอ้ นี้ล้างตั้งแต่เช้า หรือว่าเพิ่งได้ล้าง
เพิ่งจะล้างช่วงนี้
อ๋อเพิ่งแต่ล้างช่วงบ่าย
ครับ คือเราบอก
ไปไปต่อ
ล้างเจ้า Super Great นะครับ
ที่กองพูดข้างบนให้ผมเลย
Super Great เจตินบอกว่าช่างเก่ง ทำแล้วขับนิ่มขับสบายกว่าเดิมนะครับ นี่ วันนี้ก็มีคนขยันมา ก็เรียกว่ามือขยันนะ ก็ไม่ใช่ไกลที่ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ก็ เสี่ยเอ็กดัมซิ่งเนี่ยแหละครับ มาช่วยล้างรถ Super Great
กลางมึง
เสี่ยเอ็กนะครับ มาช่วยล้างอ่าดูสิครับ จับแปรง ขยันจริงๆเลย เสี่ยเอ็ก ล้างเจ้า Super Great นะครับ
ได้แฟนแข่งไม่เวิร์กเลย ขันพวกทอด
แปลงแปลงหน่อย ฟังหน่อย
ช่างเก่งกลับยัง
แล้ว
กลับกลับ ตอนไหนตอนเช้าหรือว่าตอน
ตอนบ่าย
ตอนบ่าย โอ้ ช่างเก่งทำ รถเสร็จเรียบร้อยก็ กลับบ้านแล้วช่างเก่ง
อาทิตย์หน้าอาจจะมาไหมมั้ง ประมาณนั้นเสาร์
เก่งจริงๆเลยช่างเก่งเก่งสมชื่อนะครับ
ประมาณวันเสาร์เดี๋ยวได้มาไหม
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์
พอดี เสกบอกว่าช่างเก่ง
แต่เครื่อง
จะ วันเสาร์ก็จะมาครับ แต่ไม่รู้ว่า จะมาทำ รถคันไหนต่อ ทำเครื่องคันไหนต่อ ผมก็ไม่ได้มานะผมก็ มีภารกิจ มีลูกสาวคนเดียวก็ต้องไปส่งนะครับให้เดินเองก็ ไม่เดิน ต้องไปส่ง ถึงบุรีรัมย์ครับ บอกว่าโตแล้วให้ไปเองก็ไม่ไป นี่ก็เลย ได้แวะเวียนมาก็พอดีแหละ ได้มาเห็นเหลากะเสี่ยเอกเขา ล้างรถก็พอดีแหละครับ ดูสิครับโอ้โหดูขัดขัดขัดล้อครับขัดแบบ ไม่ดำไม่เลิกขัดนะครับโอ้โห เมี่ยมเลยอ่า อันนี้ก็รถเสียบอย เสียบอยก็ไม่อยู่โอ้เสียบอยขับรถตู้ออกไปกับเซติน กับเซติน แล้วก็เหลือสองคนล้างรถ เสียเอกเหลาทำการล้างเจ้า Super Great
เป็นบัตรเลยวะที่หลัง ใส่กินเบียร์ไม่ถึงเลย ฮะกินเหล้าขาว เฮ้ยมึงรีบกลับบ้านก่อนเลย ฮะ
เมื่อวานเขาฉลองอะไรเมื่อวาน
งานเกิดคุย
เหลา
ครับ
เมื่อวานฉลองอะไรเมื่อวาน
วันเกิดคุย
วันเกิดครูเอ วันเกิดครูเอ
ครับ
เขาซื้อเบียร์มาลังหนึ่งบ่
ครับ
โอ้ เขาซื้อแต่เบียร์มา
ก็หมดแล้ว
<laughs> คิดว่าคิดว่าจะซื้อเบียร์มาซื้อแต่เบียร์มาโอ้สมพอแต่เสี่ยเอกตื่นเช้ามา เป็นหวัดคัดจมูก <laughs>
ผมไปต่ออีกสายผมอีกแล้ว
โอ้
กินอยู่นี่หมดสามขวด
เฮ้อ
เดียว ไปต่ออยู่ให้ผมก่อนเข้าบ้านขวดหนึ่ง
โอ้จากจากเสี่ยเอ็กไม่เคยกินเบียร์ครับมานี้เสี่ยเอ็กกินเบียร์เลย
ออกพรรษาแล้วเนาะ
ออกพรรษาแล้ว อ๋อหยุดหยุดเฉพาะเข้าพรรษาแบบนี้ป่ะ อ๋อผมก็คิดว่าเสี่ยเอ็กกินเบียร์ไม่เป็น ที่ไหนได้หมกเม็ด <laughs> ซื้อมาให้ไม่กินไม่กินโอ้ย พอกินพอพอเนี่ยกินเอากินเอาเลย กินได้จนเป็นหวัดเลย แรงแล้วเดี๋ยวก็ได้ออกงานแล้ว ล้างรถแรงแรงก็ต้องล้างล้างก็ออกงาน ออกงานปุ๊บออกยาวเลยนะครับทีนี้ไม่ได้ล้างแล้ว แล้วก็ไปย้ายรถ ย้ายตรงนั้นย้ายตรงนี้ย้ายไปทั่วแล้วครับ คัน Super Great ไม่ค่อยว่างงานเท่าไหร่ ก็ ล้างไป
โอ้วันหนึ่ง ลืม ลืมล้างถึงท่อเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดว่าเราตายไม่เงา ตายอะไรมันไม่เงา
ครับแล้วคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็
เวลานี้นะ